ความเสื่อมครอบงำตกเป็นทาสของความเสื่อมแล้วสุดท้ายเราก็เสื่อม แล้วเราจะอยู่กับมันยังไงแล้วก็ต้องอยู่กับมันอย่างเป็นผู้มีสติมีปัญญาอย่างชาญฉลาดและรู้จักบริหารจัดการให้มันเหมาะสมเรารู้ว่าเราต้องเสื่อมแต่เสื่อมแล้วมันมีอะไรกลับมาได้บ้างไหมไม่ใช่เสื่อมแล้วก็นอนรอวันเสื่อมเสื่อมแล้วก็นอนนั่งกินความเสื่อมเสื่อมแล้วก็จมปลักอยู่ในความเสื่อมเสื่อมแล้วก็เศร้าซึมอยู่กับความเสื่อมและไม่คิดจะทำอะไรในความเสื่อมพระพุทธเจ้าทรงรู้อย่างนี้แหละ พระองค์จึงทรงชี้ในมัคคาปฏิปทาข้อแรกไงข้อแรกว่าสัมมาทิฏฐิคนที่เห็นความเสื่อมเนี่ยเป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิ อาจารย์ฝูงทั้งหลายถ้าไม่เห็นความเสื่อมไม่ก็ถือไม่มีสัมมาทิฏฐิเพราะคนที่ไม่เห็นความเสื่อมมันจะเป็นยังไง มันก็จะมัวเมาประมาทไง มันจะขาดสติแล้วมันก็จะปล่อยให้การเวลากลืนกินสรรพสิ่งกัดกินชีวิตสัตว์แล้วก็ตัวเองก็ไม่พัฒนาอะไรนอนรอนั่งรอเฝ้าแต่รอรอรอแล้วความเสื่อมก็เข้ามาถาถมครอบงำตัวเองจนหมดสิ้นและสุดท้ายพอจะคิดจะทำก็เสื่อมหมดแล้วร่างกายก็เสื่อมสุขภาพก็เสื่อมกำลังกายก็เสื่อมกำลังใจก็เสื่อมกำลังปัญญาก็ยิ่งเสื่อม งั้นตอนนี้เรามีกำลังที่เราจะสามารถที่จะวิ่งแข่งกับความเสื่อมได้ เราไม่คิดจะเป็นจ่าฝูงของใครก็เป็นจ่าฝูงของตัวเองหาวิธีทำยังไงจะให้ได้ประโยชน์จากความเสื่อม ไม่ต้องเอาชนะความเสื่อมเพราะไม่มีใครชนะความเสื่อมได้ แม้สุดท้ายพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านเป็นผู้ที่ชนะความเสื่อมได้แต่ก็ ยังอยู่ในอนิจจังทุกขังอนัตตาคือรูปขันธ์ของท่านก็ยังต้องเสื่อมอยู่ดี แต่ที่สุดท่านก็ไม่ต้องมารับความเสื่อมได้อีกอันนั้นแหละเรียกว่าชนะความเสื่อมได้ที่สุดหรือพระอริยเจ้าทั้งหลายที่ที่ไม่ต้องมาเสื่อมอีกนั่นแหละเรียกว่าชนะความเสื่อมได้ที่สุดที่เรียกว่าถึงขวิโมกขศักดิ์ถึงวิโมกขศักดิ์ได้ ฉะนั้นปัญหาหน้าที่ภาระธุระและกิจกรรมการงานของเราเนี่ยมันมีอยู่แค่สองสิ่งเท่านั้นแหละ เสื่อมกับเจริญ แล้วเราก็เฝ้าปรารถนารอคอยขอพรพระเจ้าวิงวอนสวรรค์ขอให้ได้ความเจริญและอย่าเสื่อม สวรรค์ยังเสื่อมเลยอย่าสาอะไรว่าอย่าสาอะไรต่อเทวดาเอ่อจะไม่เสื่อมชีวิตเราจะอยู่รอดเพราะความไม่เสื่อมคงเป็นไม่ได้คงเป็นไปไม่ได้แต่แล้วเราจะอยู่กันได้อย่างไรเราก็ต้องหาวิธีพระพุทธเจ้าบอกว่าอัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตนนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงแท้ จริงอย่างไรก็รู้จักที่จะแข็งแรงทั้งกายและจิตใจแข็งแรงทางสติปัญญาแข็งแรงทางจิตวิญญาณแล้วความแข็งแรงเมื่อเกิดขึ้นเราก็จะแกร่งกล้าพร้อมพอที่จะบริหารความเสื่อมได้ อย่างเหมาะสมและรุ่งเรืองเจริญ ในความเสื่อมรุ่งเรืองเจริญในความเสื่อมเพราะเราเราทิ้งมันไม่ได้ คนรวยที่สุดมันก็ตาย จนที่สุดมันก็ตายก็เป็นความเสื่อม รวยที่สุดก็ป่วยจนที่สุดก็ป่วยก็เป็นความเสื่อม รวยที่สุดก็มีโรค แล้วก็จนที่สุดก็มีโรคก็เป็นความเสื่อม ดังนั้นรวยที่สุดจนที่สุดแก่งอม เหมือนกันเท่ากันไม่มีใคร ไม่มีใครหนีมันไปพ้นแล้วเราจะอยู่กับมันอย่างชนิดที่บริหารได้ไหมก็ต้องกลับมาถามตัวเองว่าเราต้องฝึกศึกษาสั่งสมอบรมสติปัญญาได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรอันนี้คือสิ่งที่ที่คุยที่บอกกับพระ แล้วก็ วันที่ กลับมาก็ไปนั่ง ไปปั้นหลวงพ่อผาสุกเพราะว่า จะหล่อหลวงพ่อผาสุกวัน องค์น้ององค์จำลองวันวันขึ้นปีใหม่ ถามว่าทำไมหล่อก็เพราะว่ามีคนเข้ามาไหว้แล้วไม่มีไม่คือปิดทองไม่ได้เพราะว่าองค์ใหญ่เขาปิดทองไปหมดแล้วก็เลยเขาอยากจะมีโอกาสได้ปิดทองหลวงพ่อผาสุกก็เลยสร้างหลวงปู่ก็ปั้นขึ้นมาใหม่ ก็มีช่างผู้ช่วย เราไม่อยู่มันก็หยุด เออเราไม่อยู่มันก็หยุดไปทองพระภูมิมันหยุดพอกลับมามันก็โผล่หน้ามา กลับมาอีกทีหน้าหลวงพ่อผาสุกเป็นหน้าไอทีไออีทีเลย จมูกโต แก้ม ตอบคางโย ฟันหล่อเหยินอะไรไม่รู้มันมันปั้นนะมันเราก็ต้องมานั่งแก้แก้อยู่สักพักหนึ่งพอใช้ได้เสร็จแล้วก็ พระเขากลับมาถึงวัดตามมาทันเขาก็มามากราบแล้วก็ มหานนท์เขาก็เลยมาบอกว่าผม เราก็ชวนเขาก่อนบอกมหา มาแล้วก็ดูพระปริวาสดูพระบวชใหม่ไปสิ ไอ้ใจเราก็นึกว่าจิตเขาเนี่ยมันยกมาในระดับที่ ที่ถือว่าสูงในระดับหนึ่งแล้วคือออกมาจากป่าออกมาจากการปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยจิตคนเรามันจะนุ่ม จิตมันจะประณีตจิตมันจะสุขุม ไอ้ความนุ่มประณีตและสุขุมเนี่ยมันควรจะต้องรักษาเอาไว้เพราะเป็นสิ่งที่ทำได้ยากแล้วเมื่อเกิดขึ้นแล้วมันก็จะต้องพยายาม ประคบประหงมเก็บงำไม่ให้มันไปกระทบกระเทือนหรือไม่ให้มันมีอันเพลี่ยงพล้ำโดนครอบงำจากราคะโทสะโมหะอวิชชาตัณหาอุปาทานอีก เขาว่าไงเขาบอกว่าไม่ได้หรอกครับ งานเยอะเลยถามว่างานอะไรสวดผี สวดผีสวดมนต์ฉันเพลเพราะนี่ช่วง เทศกาลคนจะนิมนต์เยอะพระก็หายากเลยต้องไปเราก็มานั่งคิดในใจเอออนิจจา คนเรานี่มันเห็น หรือเขาอาจจะคิดในอีกรูปแบบหนึ่งว่าสงเคราะห์ชาวบ้านช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมอะไรก็ตามทีแต่ถ้ามองในเรื่องของวิถีจิตแล้วมันมันไม่ถูกต้องเพราะว่าฝ่าเราจะดึงจิตออกมาจากเครื่องร้อยลัดและเครื่องครอบเนี่ยมันใช้เวลานาน แล้วพอได้มาสักหน่อยความบริสุทธิ์นิดหน่อยดันจมปลักลงไปใหม่อีกเนี่ยมันลำบากมาก มันยุ่งยากมากกว่าจะมาจับมาขัดอีกมันเหมือนกับ มันเหมือนกับเราทำของตกไปในหลุมขี้อ่ะ ของมันก็เล็กอยู่แล้วกว่าจะควานหาเจอก็เปียกขี้ไปทั้งตัวแล้วเราได้มาแล้วก็ล้างสะอาดแล้ว ก็ยังทำหล่นลงไปอีกก็ต้องกระโจนลงไปหลุมขี้ใหม่อีกโอ้มันไม่รู้จะกระโจนกี่รอบกี่รอบ ให้คิดในใจนะ หลวงปู่ก็เลยมานึกเออคนเรานี่มัน คนที่มันไม่มีศรัทธาน้อยหรือมีความเพียรน้อยมันก็จะทำให้สติน้อยสัมปชัญญะน้อยสมาธิน้อยถ้ามีศรัทธามากมีความเพียรมากสติสัมปชัญญะก็จะเจริญรุ่งเรืองได้ง่าย และทั้งหมดนี่มันมาจากความเพียรไม่ต่อเนื่องความสำเร็จของจิตมันก็เลยไม่ปรากฏขึ้น หลวงปู่เห็นบางทีบางครั้ง คนไปกรรมฐานกลับมาในจิตใจแช่มชื่นเบิกบานพอมาผัวไม่อยู่เท่านั้นแหละ เครียดถามลูกไปไหนผัวไปไหนไอ้พ่อไปไหนตีกอล์ฟ ไปตีมากี่วันแล้ว สองวันแล้วยังไม่กลับเลยแม่ มันตีหลุมก็เพราะแม่มันที่ไหนไม่ตีเข้าหลุมอะไร <laughs> ทำไมตีกอล์ฟไม่กลับ เราก็เลยเออ คืออีตอนไปปฏิบัติธรรมมันไม่ได้เอาผัวไปด้วยเพราะหลวงปู่บอกว่าต้องมาคนเดียวไง มาคนเดียวนี่คือนั่งอยู่กับไม่ว่าจะอยู่ในอริยบทใดต้องอยู่คนเดียวห้ามพกพ่อพกผัวพกครอบครัวพกญาติพก เพื่อนฝูงพกศัตรูพกมิตรพกการงานพกปัจจัยไม่ต้องพกอะไรทั้งนั้นไปตัวคนเดียวโดดเดี่ยวโดเด ชัดเจนแจ่มแจ้งไม่ต้องอยู่เกี่ยวข้องไม่ต้องขุ่นข้องหมองมัวกับใครจิตใจก็จะได้มีอิสระมีเสรีภาพคือปลดเปลื้องพันธนาการจากเครื่องครอบเครื่องร้อยลัดและเครื่องเครื่องงำ ที่เราได้จากราคะจากโทสะจากโมหะจากอวิชชาจากตัณหาอุปาทาน ชีวิตหนึ่งขอเพียงมีโอกาสได้ปลดเปลื้องมันสักครั้งหนึ่งมันก็จะเป็นเหตุปัจจัยให้มัน มันได้ร้อยมันได้สะอาดขึ้นในระดับต้นต่อต่อไปคือมันเหมือนกับหม้อเราถ้าเราขัดมันสักครั้งหนึ่งมันก็มีโอกาสได้เห็นแววแต่ถ้าไม่ขัดมันเลยเนี่ยมันก็จะดำสนิทอย่างนั้นทีนี้เวลามาขัดก็ยากแล้วขายเถอะทุบทิ้งเถอะเปลี่ยนหม้อใหม่เถอะมันจะเป็นประมาณนั้นนะจิตนี้ก็เหมือนกัน อันนี้จึงอยากจะฝากท่านทั้งหลายว่าทุกคนจะมีสิทธิ์จะเป็นจ่าฝูงของตัวเอง อย่าได้ไปแสวงหาจ่าฝูงข้างนอก คือฝูงคือตัวของเรา มีโอกาสจะทำแล้วถามว่าเรามีเอกลักษณ์ เอกบุรุษเอกสตรี คุณลักษณะที่เป็นจ่าฝูงและเป็นผู้นำของเราอย่างไร ถ้าหากว่ามีเราก็จะเป็นผู้ที่ทำตามพุทธพจน์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าตนเป็นที่พึ่งของตนได้แต่ถ้าหากว่าเราไม่สามารถคือคนบางคนมันก็แย่นะมันก็ยาก ให้นำยังไงมันก็ไปไม่ได้หรือว่าพยายามยังไงก็เป็นผู้นำใครไม่ได้แล้วก็นำตัวเองไม่ได้ถ้าอย่างนั้นก็ต้องตามเข้าไป ตามเข้าไปเรื่อยๆเพราะว่าเรายังพัฒนาได้แค่นั้นมันต้องมันต้มเตี้ยมป้อแป้มือเท้าอ่อนอินทรีย์ก็เรียกว่าอินทรีย์มันยังอ่อนด้อยก็ตามเข้าไปเรื่อยๆจนว่าวันหนึ่งข้างหน้านะ ชาติหนึ่งอ่ะ อีกสัก โอกาสหนึ่งอ่ะถ้ามีโอกาสให้เกิดเป็นคนกูคงได้นำมึงได้แต่มั้งแหละแต่ตอนนี้กูตามมึงไปก่อน แต่ในมุมกลับกันเนี่ยถามว่า ไอ้ความเป็นจ่าฝูงหรือเป็นผู้นำเนี่ยมันมันใช้เวลาสั่งสมไหม มันใช้เวลาสั่งสมนะคุณไม่เชื่อลองไปสังเกตลูกคุณอยู่ในบ้านนะสามคนเนี่ยคุณลักษณะแต่ละคนที่จะเป็นผู้นำเนี่ยมันแตกต่างกันนะ ทั้งที่พ่อแม่คนเดียวกันอุปนิสัยใจคอก็ยังต่างกันความละเอียดรอบคอบสุขุมความรุ่มลึกความรู้จักคิดวิเคราะห์ความหยาบกระด้างความมักง่ายความเอารัดเอาเปรียบความตระหนี่คับแคบความเห็นแก่ตัวมันมีแตกต่างกันทีนี้ไอ้จ่าฝูงมันจะต้องดูอย่างไร จ่าฝูงมันต้องดูว่ามีลักษณะอันเป็นคุณ ลูกเราจะดูว่ามันจะเป็นจ่าฝูงได้ไหมเนี่ยต้องดูว่ามันมีลักษณะอันเป็นคุณหรือเปล่าแต่ถ้ามันไม่มีลักษณะอันเป็นคุณแสดงไว้นี่ไพร่มาเกิด ไม่งั้นก็ต้องเป็นไม่ใช่อมาตย์มาเกิดมันเป็นพวกไพร่มาเกิด มันไม่มีลักษณะอันเป็นคุณเหลืออยู่เลยมันมีลักษณะอันเป็นผู้ตามอยู่เนืองนิดแต่ถ้าเมื่อใดลูกเรามันมีลักษณะอันเป็นคุณเช่นซื่อสัตย์กตัญญูโอบอ้อมอารีมีน้ำใจมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดรอบคอบ สุขุม จิตใจเยือกเย็นเยือกเย็นนี่ไม่ใช่ขี้เกียจสันหลังยาวนะไอ้สันหลังยาวนี่ไม่ใช่ลักษณะอันเป็นคุณนะ ไอ้นิ่งๆเฉยๆไม่พูดไม่จาไอ้นั่นไม่ใช่ลักษณะเป็นคุณนั่นใบ้ อย่าเข้าใจผิดว่าคนใบ้มีลักษณะอันเป็นคุณไม่งั้นลักษณะอันเป็นคุณนั่นแหละเขาเรียกว่าผู้มีคุณลักษณะที่จะเป็นจ่าฝูงได้ เอ๊ะก็กลับไปถามดูตัวเองดูลูกเราดูคนในครอบครัวว่ามีใครบ้างมันมีลักษณะอันเป็นคุณบ้าง คุณมีลักษณะอะไรบ้างอ่ะ
ผมมีหมด
ฮะ
ผมมีหมดทุกอย่าง
จริงอ่ะ
ยกเว้นไอ้สองอันหลัง
ทำไมอ่ะ
ขี้เกียจไม่เป็น ขยันเกินคน
เหรอ เออ
ผมขออนุญาตท่านหลวงปู่สักครู่นะฮะหนึ่งวินาที
ว่า
ท่านสมาชิกท่านใดนะครับที่ขับรถยนต์ Honda Civic นะครับหมายเลขทะเบียน เลขทะเบียนนะฮะสองสามหนึ่งห้าไปที่รถของท่านด่วนนะครับ Honda Civic นะครับเลขทะเบียนสองสามหนึ่งห้ากรุณาไปที่รถของท่านด่วนเลยนะครับ
ทำไมอ่ะ
ไปจอดในที่ห้ามจอด
อ๋อแหมพูดแล้วตกใจนึกว่าโดนงัดโดนทุบ
ผมก็สั่งไม่ใส่รายละเอียดหลวงปู่จะซักอีก
อืม
ก็สรุปนะครับเบื้องต้นที่ท่านหลวงปู่ได้เมตตาให้ธรรมะเปิดในการบรรยายธรรมในวันนี้นะครับอาทิตย์ที่สิบหกนี่นะครับธันวาคมก็ล้วนแล้วแต่ท้ายที่สุดทุกท่านก็ต้องใช้สตินะครับในการที่จะระลึกรู้นะครับว่าจะต้องทำอะไรกับใครที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับเพราะท้ายที่สุดแล้วผมเชื่อว่าการเวลาก็จะกลืนกินทุกสรรพสิ่งให้เสื่อมสลายสูญหายไปกับกาลเวลาด้วยตัวของมันเองแต่ทั้งหมดท่านต้องรู้ว่าท่านจะต้องทำอะไรกับใครที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร ถึงจะถูกต้องใช่ไหมฮะท่านหลวงปู่ สรุปแบบนี้ได้
ใครทำอะไรทำที่ไหนทำอย่างไรทำกับใครทำเมื่อใดเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของสัตบุรุษอะบุรุษที่สัตว์เป็นสัตว์อันประเสริฐเป็นบุรุษอันประเสริฐ รู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณรู้การรู้สถานที่รู้บุคคลรู้ชุมชน คนใดชนใดที่มีความรู้แบบนี้ก็ถือว่าเป็นสัตบุรุษหรือบุรุษอันประเสริฐ เป็น สตรีอันประเสริฐเป็นบุคคลที่มีคุณลักษณะอันพิเศษ ที่เรียกว่าสามารถเป็นจ่าฝูงได้ทีนี้มันมีจ่าฝูงโดยโดยตนกับจ่าฝูงโดย โดยรวมเรียกว่ามหาสัตว์ ไอ้จ่าฝูงที่ นำตัวเองได้นำครอบครัวได้ก็ยังไม่เรียกว่าจ่าฝูงในระดับมหาสัตว์ไอ้จ่าฝูงที่นำท้องถิ่นนำตำบลนำจังหวัดได้ก็ยังไม่ได้เรียกว่ามหาสัตว์แต่ก็ถือว่านำกันเป็นชั้นๆแต่จ่าฝูงที่สามารถนำเอามหาชนคน ทั้งโลกให้เคารพศรัทธาให้บูชาเลื่อมใสเนี่ยเขาเรียกว่ามหาสัตว์ จ่าฝูงแบบนี้มันมีได้หนึ่งเดียว ในหนึ่งกัป หรือในทัศกัปก็คือสิบกัปเนี่ยมันจะมีได้คนเดียวหรือองค์เดียวหรือรูปเดียวหรือท่านเดียวด้วยเหตุผลว่ามันหาได้ยาก เพราะไม่มีใครหรอกที่จะพัฒนาจากจ่าฝูงเล็กๆคือนำตัวเองจนถึงมานำครอบครัวนำสังคมระดับเล็กๆเรียกว่าจุลภาคแล้วก็มานำสังคมระดับมหาภาคแล้วก็ไปนำเอาทั้งโลกทั้งจักรวาลมันต้องสั่งสมมากี่ภพกี่ชาติกี่แสนอสงไขย จึงจะสามารถไปเป็นนำมหาสัตว์ได้ ไม่ง่ายไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็มีคนที่จะทำมีคนมีผู้ที่คิดจะทำแล้วก็มีท่านที่ทำได้แล้วสำเร็จประโยชน์แล้วก็คือพระผู้มีพระภาคเจ้าที่พระองค์ทรงได้ทำเหมือนอย่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านพยายามที่จะทำแล้วก็ทำอยู่เนืองๆจนกระทั่งพวกเราได้รู้สึกตื้นตันจิตวิญญาณที่ได้เห็นพระรูปพระโฉมเห็นพระพักตร์เมื่อวานฉันยังรู้สึกขนลุกเลยตอนที่เขาไปจุดเทียนชัยถวายพระพรและร้องเพลงสดุดีมหาราชานะ
ครับ
อุ้ยเสียงดังกึกก้องโรงพยาบาลฉันกลัวคนไข้มันจะ แต่ทุกคนก็ปิติปิติไหมเออเป็นสุขเดี๋ยวสัปดาห์อีกเดือนหน้าวันปีใหม่ใช่ไหมปีใหม่ไปแล้ว สัปดาห์ที่สามของเดือนวันเสาร์เดี๋ยวเราไปร้องกันใหม่
ครับ
อ้าวก็ถวายพระพรวันปีใหม่ไง
สิบเก้ามกรา
เออวันที่เท่าไหร่นะ
สิบเก้ามกราคุณเสาร์ที่สาม
เออเดี๋ยวเราไปจุดเทียนทีนี้ก็ต่างคนต่างเอาไปกันบ้างนะจ๊ะ ลงทุนกันซะบ้าง
ผมเชื่อว่าคนป่วยที่อยู่นอนอยู่ที่ศิริราชได้ยินเสียงร้องเพลงก็คงร้องตาม
ลุกขึ้นมาร้องบ้างเลย
ไม่ถึงกับลุกอาจจะร้องอยู่ในใจตื้นตันเหมือนกัน
เออ ก็ วันเสาร์วันวันอาทิตย์ไอ้วันเสาร์ที่สามของเดือนเดือนมกรา
ครับ ก็วันที่สิบเก้ามกราคม
วันที่สิบเก้ามกราเราก็
เพราะว่าสิบสองมกราคมเสาร์ที่สองเป็นวันเด็ก
ใช่
ครับ
เราก็ไปเจอกันใหม่แล้วก็ไปจุดเทียนชัยถวายพระพรเจริญพุทธมนต์และจุดเทียนชัยเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ เราก็ไปถวายพระพร ให้ใครแต่งอาเสรวาทราชสดุดีเพราะเพราะเป็นคำถวายพระพรไปอ่าน แล้วพวกเราก็จุดเทียนชัยแต่ติลงนิดนึงว่าไอ้ตรงทรงพระเจริญเนี่ยมันน้อยไปมันต้องตะเบงให้สุดเสียงไอ้ที่ไปกรีดกรีดไอ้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 คอนเสิร์ตนะเสียงยังดังยังกับมีสาร เออทรงพระเจริญมันต้องดังเออต้องดังหน่อย ก็เข้ารายการได้ละทำมาหากิน เออ
ต้อนรับท่านญาติธรรมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทยอีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางการนะครับกราบนมัสการท่านหลวงปู่พุทธอิสระนะครับก็ได้เวลาทำงานแล้วนะครับวันนี้มีคำถามหลายคำถามมากผม
ว่า
ให้ทีมงานแยกเป็นสองหมวดท่านหลวงปู่มีทั้งเรื่องของสุขภาพและก็เรื่องของธรรมะ
อืม
นะครับที่ยังติดข้อสงสัยติดข้อนิวรณ์อยู่หลายเรื่องเลยนะครับทั้งธรรมะทางตรงแล้วก็ธรรมะทางอ้อมที่ใช้ในชีวิตประจำวันต่อเนื่องย้อนกลับไปที่ทองผาภูมิหน่อย
เอ๊ะวันนี้ทำไม วันนี้ทำไม
ฮะ
พูดอะไรวนๆอยู่ตลอด
ใช่ไหมมันอยู่ใกล้หลวงปู่
เออนิวรณ์เนี่ย
นะเป็นภาษาธรรมะไงก็ซึมซับเข้าไปบ้าง
ไม่เคยได้ยินนะเออภาษาธรรม เออ วอนเสียแล้ว
นิวรณ์ก็คือความลังเลสงสัย
นิวรณ์
ในข้อธรรมะนะครับ
เออ
ก็
ใช้ศัพท์สูง
ย้อนกลับไป ย้อนกลับไปที่ทองผาภูมิหน่อยนะครับก็มี
ว่า
มีข้อสงสัยว่าถ้าหลวงปู่บอกว่าให้เพ่งเรื่องของความว่าง มีความรู้สึกว่าตัวตนมันหายไปรวมอยู่ในความว่าง
อืม
ก็เลยสงสัยมานี่ไงที่เขาบอกว่านิวรณ์ก็บอกว่าเอ๊ะลูกปฏิบัติถูกหรือผิดเจ้าค่ะ
นิวรณ์เนี่ยมันคุณต้องเข้าใจว่า คำพูดไปไม่ใช่จีวรอะไรนะ
ไม่ใช่จีวรบิน
นิวรณ์นี่มันเป็นเครื่องร้อยลัดนะไอ้คนที่อยู่ในความว่างนี่ไม่มีเครื่องร้อยลัดเพราะฉะนั้นความว่างมีอยู่สองชนิดก็คือสภาวะกับอารมณ์ว่าง
ครับ
ไอ้ที่ให้เพ่งนะมันเริ่มต้นจากเพ่งอารมณ์แล้วก็มาสู่คำว่าสภาวะไอ้ที่คุณบอกว่าแม้แต่ตัวตนไม่มีแสดงว่าคุณเข้าสู่สภาวะแล้ว
อืม
นั่นขอแสดงความยินดีด้วยสาธุโนโมทนา ถ้าทำได้ขนาดนั้นก็ดีมากแล้วก็อย่าไปกลัวมันเพราะความว่างเนี่ยผู้ใดที่อยู่กับความว่างเนี่ยมัจจุราชเอื้อมมือไม่ถึง ความทุกข์ก็ไม่มีผู้ที่มีความว่างไม่มีความแก่
อ๋อ
อยากจะเป็นสาว สองพัน ปีอยู่ตลอดเวลาก็นั่งว่างมาตลอด ไม่ต้องทำอะไรอาม่าอยากเป็นสาวว่างอย่างเดียวเลยอ้วว่างอ่ะอ้วไม่ทำอะไรโอ้ว่างว่าง อย่างเงี้ยใจมันว่างจิตมันว่างสมองมันว่างกายมันว่างอารมณ์มันว่างพฤติกรรมมันว่างมันไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย
อืม
ในความว่างไม่มีไม่มีอาการของการโดนครอบงำด้วยราคะด้วยโทสะด้วยโมหะด้วยอวิชชาด้วยตัณหาด้วยอุปาทาน
ความรู้สึกมันเป็นยังไงฮะท่านหลวงปู่มันวิววิวไหม
อยากรู้ไหม
อยาก
ลองว่างดู พรุ่งนี้ไม่ต้องไปทำงานเขาถามว่าทำไมไม่มาเอ้าฝึกว่าง
ว่างงานเลยล่ะ
คือว่างอารมณ์ก่อนลองฝึกให้อารมณ์เราว่างๆไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องวิเคราะห์อะไรไม่ต้องตรึกอะไรไม่ต้องกังวลอะไร แล้วก็ไม่ต้องปรุงแต่งอะไร
อืม
มีแต่ตัวรู้แล้วว่างรู้แล้วว่างรู้แล้วว่างเฉยๆว่างตั้งแต่หัวจดปลายเท้าอย่างเงี้ยก่อนที่จะว่างกายก็ให้ว่างใจเสียก่อน ความรู้สึกก็ประมาณนี้แหละพอว่างแล้วเนี่ยในทางความในที่ว่างหรือในความว่างเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงสอนโมคคลาชหรือพระโมคคลาชะว่าโมคคลาชถ้าเมื่อใดที่เธออยู่กับความว่าง เพ่งความว่างเป็นอารมณ์เมื่อนั้นมัจจุราชจะไม่เห็นเธอ นั่นก็แสดงว่าพระองค์ทรงยืนยันว่าบุคคลผู้เข้าสู่ความว่างเนี่ยหรือสุญญตะสุญญตะสมาธิคือผู้ที่จะพ้นจากอำนาจครอบงำของ มัจจุราชได้ก็คือจะเป็นผู้ที่พ้นจากการครอบงำของราคะโทสะโมหะอวิชชาตัณหาและก็อุปาทานได้ ทีนี้ที่สอนที่ทองผาภูมิ เป็นการสอนเบื้องต้นก็คือสอนให้มีสติที่จริงก็สอนสติมาตั้งแต่เป็นสิบปีแล้วเพื่อเอามาใช้กับสิ่งที่สอนในทองผาภูมิก็คือนำมาใช้ เพ่งความว่าง
ครับ
ให้เกิดความว่างในจิตว่างในอารมณ์ว่างในสภาวะธรรม คนเราถ้าเข้าถึงความว่างก็ถือว่าเราเข้าถึงสุญญตาธรรมหรือสุญญตาหรือสุญญตาสมาธิ แล้วมันก็จะกลายเป็นผู้ที่พ้นจากอำนาจการโดนครอบงำนะมีอิสระอย่างสมบูรณ์แบบมีเสรีภาพอย่างยิ่งใหญ่ แล้วเราถ้าท่านทั้งหลายได้ศึกษาธรรมะกันมาต่อเนื่องนะก่อนหน้านั้นก็จะมีปราชญ์ของแผ่นดินคือท่านพุทธทาสท่านมักจะพูดและจะสอนว่าจงทำงานด้วยใจว่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราจะรู้ว่าตัวเราเนี่ยมันมันไม่ว่างแล้วเราก็ทำงานด้วยกระบวนการขับเคลื่อนหรือผลักดันแรงถีบแรงยันของราคะบ้างโทสะบ้าง โลภะบ้างโมหะบ้างคือรักโกรธโกรธหลงเป็นตัวขับดันเรา ไอ้ที่ใจว่างๆแล้วทำเนี่ยไม่มีที่จริงราคะโทสะโมหะอวิชชาตัณหาอุปาทานเนี่ยมันเหมือนบ่อพลังงานที่ทำหน้าที่ขับเคลื่อน ให้เราเดินไปพูดไปทำไปกินไปอยู่ไปเสพไป แต่มันมีบ่ออีกบ่อนึงซึ่งมันไม่ได้มีพลังงานที่เป็นมลภาวะมันไม่ได้เป็นพลังงานที่เป็นมลทินเป็นพลังงานสะอาด ที่เรียกว่าใจที่ว่างจิตที่ว่างอารมณ์ที่ว่างแต่เราคิดว่าความว่างเป็นสิ่งที่เราแตะต้องไม่ได้เพราะมันไม่พัฒนามันไม่มันน่ะ มันไม่หวานไม่เผ็ดไม่เปรี้ยวไม่เค็มอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยคิดว่ามันไม่มีตัวตนแล้วเราก็จะมาหาไอ้พลังงานที่มันมีตัวมีตนมีรูปมีร่างแล้วพลังงานอย่างเงี้ยที่จริงแล้วมันกินเข้าไปเป็นมลพิษนะเป็นมลทิน เพราะมันจะทำให้เกิดฟันดำจะทำให้เกิดโรคระบาดมันจะทำให้เกิดทุกข์พิษภัยมันจะทำให้เกิดลมหายใจตากจะตายจากเกิดแก่เจ็บตายมันทำให้ทุรนทุรายและติดคุกติดตารางไปฆ่าเขาตีรันฟันแทงทะเลาะวิวาทอาฆาตพยาบาทดูอย่างเมื่อเช้าเรื่องหมาหมาแท้ๆคนตีกับหมา คนเลยไปตีกับคนเพราะหมา
ครับ
แล้วหมามันก็ตายไปแล้วเลยยกขบวนไปตีกับคนทั้งไอ้คนที่ทำให้หมาตาย เรื่องของหมาหมาคนก็จะฆ่ากันได้เพราะมันไม่ว่างไงแต่ถ้ารู้จักใจว่างซะบ้างมันก็เออมันเป็นกรรมของมันหมาโดนคนตีตายก็เพราะว่าเป็นกรรมของหมาไอ้หมาไปกัดคนก็เป็นกรรมของคน
ครับ
ถ้าเข้าใจความหมายนี้มันก็จะรู้ว่าเออมันเป็นธรรมชาติเป็นกรรมของสัตว์สัตว์ผู้มีมีกรรมเป็นเจ้าเรือนมีกรรมเป็นนายมีกรรมเป็นเครื่องครอบงำมันอยู่ในอำนาจของกรรมก็เป็นไปตามกฎแห่งกรรม ถ้าเข้าใจความหมายนี้ก็ถือว่าว่างได้ในระดับหนึ่งไม่ต้องไปตีโพยตีพายร้องแร่แหกกระเชิงอย่างนี้ก็เรียกว่าว่างโดยใช้ปัญญา ว่างโดยใช้วิจารณญาณด้วยใช้สติปัญญาแต่ถ้าว่างโดยใจว่างโดยเพ่งอารมณ์ว่างเนี่ยเขาว่างโดยใช้หลักเพ่งอารมณ์ที่เรียกว่ามีสมาธิจิตหรือมีสติตั้งมั่นรู้ชัดตามความเป็นจริง แล้วเราก็จะไม่ต้องโดนพลังใดๆมาครอบงำเราให้ขับเคลื่อนเลื่อนไปตามกระบวนการที่จะมาฉุดกระชากรักโลภโกรธหลงก็ไม่เป็น แล้วก็จะทำงานด้วยถ้าจะทำก็ทำด้วยความจำเป็นเหมือนเหมือนกับที่หลวงปู่สอนที่ทองผาภูมิว่า คุณเดินไปข้างหน้าเนี่ยเดินเพราะความจำเป็นหรือเดินเพราะความอยากถ้าเดินเพราะความอยากแสดงว่าไม่ว่าง แต่ถ้าจำเป็นต้องเดินนั่นแสดงว่าทำเพราะความว่าง
ครับ
เวลาเราดื่มน้ำหรือกินข้าวหรือว่าชมเสพอะไรก็ได้เราจำเป็นหรือเราว่าง คนทำงานด้วยใจว่างเนี่ยมันจะวิเคราะห์ได้ว่าอันนี้ร่างกายต้องการนะเราหิว ถ้ามันจำเป็นเพราะร่างกายขาดมันไม่ได้ อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่ได้อยาก แต่เพราะร่างกายมันจำเป็นแยกกันชัดแต่กว่าจะรู้ระดับนี้มันต้องฝึกสติมาก มีสตินานมากฉันสอนสติเป็นสิบปีกว่าจะได้มารู้เรื่องพวกนี้นะจะให้คนได้รู้เรื่องพวกนี้ต้องเรียนรู้สติเยอะมากจึงจะแยกได้ว่าพฤติกรรมอย่างนี้แหละจำเป็นหรืออยากเพราะมันเป็นตัณหา แล้วเมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วเราก็จะรู้ว่าเราจะไม่โดนครอบงำจากตัณหา จากอุปาทานจากอวิชชาจากโลภะราคะโทสะโมหะ แต่เราจะเป็นจำเป็นสำหรับตัวเองชัดเจนกินก็จำเป็นนอนก็จำเป็นยืนก็จำเป็นเดินก็จำเป็น ในหลักคิริมาลสูตรเนี่ยท่านบอกไว้ชัดว่าบุคคลผู้เป็นโรคเนี่ย ส่วนใหญ่มาจากบริหาร เหตุสี่อย่างไม่ครบ เหตุสี่อย่างคืออะไรยืนเดินนั่งและนอน ทำไม่ครบคือทำไม่ตรงต่อความจำเป็น ท่านบอกไว้ชัดว่าทำไม่ตรงต่อความจำเป็นจึงเกิดโรค ถ้าทำตรงต่อความจำเป็นไม่เกิดโรคเช่นกินเพราะร่างกายมันต้องการมันจำเป็นเอาเอาเฉพาะเหมาะสมกินเพราะว่าวันนี้เราขาดน้ำตาลขาดแคลเซียมขาดแคลอรี่ขาดไขมันขาดคาร์โบไฮเดรตขาดวิตามินเอาก็กินเฉพาะสิ่งที่มันจำเป็นแต่อะไรที่มันไม่จำเป็นก็ไม่อยากไปแตะมันเพราะถ้ามันไม่จำเป็นแล้วเอาเข้ามามันเป็นอะไรอ่ะ
เป็นโทษ
ขยะ
ครับ
โทษทำร้ายตัวเองแล้วคนเรามนุษย์เราเนี่ยมัน เพราะมันไม่ว่างไงกินเพราะความไม่ว่างมันอยากมันตะกละมันมุมมาม มันอร่อย มันมีทั้งอะไรไอ้อยากนี่ก็คือตัณหา อร่อยก็เป็นตัณหา มุมมามตะกุมตะกามตะกะก็คือเป็นตัณหาสรุปแล้วเราอยู่เพราะตัณหา เราต้องไปแสวงหาอยู่ตลอดเวลา แล้วอย่างนี้เขาเรียกว่าเราโดนครอบโดนครอบงำแล้วไม่ไม่เป็นอิสระของตัวเราเองงั้นก็ต้องหาวิธีการปลดเปลื้องตัวเองปีหนึ่งชีวิตหนึ่งเดือนหนึ่งนาทีหนึ่งชั่วโมงหนึ่งก็ปลดปล่อยตัวเองออกมาจากเครื่องครอบเครื่องงำเสียบ้าง จะได้ทำอะไรไม่เป็นไปตามตัณหาแต่เป็นไปตามความจำเป็น นะความจำเป็นที่ร่างกายมันต้องการความจำเป็นที่ร่างกายต้องเสพความจำเป็นที่เราต้องเคลื่อนไหวเรายืนขึ้นมาจากนั่งก็เพราะมันจำเป็นเพราะนั่งนานๆมันเมื่อยนี่มันเป็นความจำเป็นไม่ใช่อยู่ดีๆเออไอ้นู่นเขาไม่มีอะไรเราไปดูเขาหน่อยไอ้นั่นไม่จำเป็นแล้ว ไอ้นี่มันไม่จำเป็นแล้วเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานด้วยพลังงานบริสุทธิ์ก็คือทำเพราะความจำเป็นแล้วใจมันว่างไม่ใช่เพราะความอยากมันผลักดันให้ไปทำ จบ เข้าใจไหม
เข้าใจครับ กิเลสตัณหาอุปทานเป็นมารที่ต้องผจญ
อืม
ทุกข์ยิ่งหนักหนา เพราะฉะนั้น
สา สา
จงงด
ธุ
ซึ่งกิเลสตัณหาอุปทานเป็นพุทธบูชาซะ
พระคุณ พระคุณเจ้าบวชอยู่วัดไหน
ผมเลยบอกว่าท่านที่มาใหม่นะฮะตรงเนี้ยมีที่ว่างอยู่ประมาณห้าหกที่นั่งถ้าท่านไม่สะดวกจะนั่งกับพื้นนะปวดหัวคงหัวเข่าเชิญนะฮะว่างอยู่ตรงกลางนี้ก็ว่างว่างหมดเลย
ใหม่ที่ไหนพวกนี้มาจนหน้ามีสนิมหมดแล้ว
<laughs> มีมีมีเก้าอี้นะฮะเชิญนะครับจะได้นั่งให้ยาวๆเพราะว่าวันนี้คำถามเยอะเยอะ
จำหน้าได้ เออ
นะมีเรื่องจิตด้วยท่านหลวงปู่ถามต่อเลยนะครับคำถามก็คือว่าหลังจากสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาแล้วก็ล้มตัวลงนอน
ว่า อืม
ก็จะไปกำหนดดูลมหายใจตลอดเวลาแต่มันเหมือนไม่หลับ
อืม
นอนมองอยู่ในความว่างนั้นมักจะเป็น พักหลังเนี่ยก็เป็นถี่ขึ้น
ไม่ถูกนะน่ะ
ไม่หลับแต่ก็ไม่เพลีย
ไม่ถูกอย่างนั้นน่ะโง่
ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
โง่
แล้วจะแก้ยังไง
เพราะก็ก็จิตมันมีงานแล้วไงมันก็ไม่พักไง ถ้าเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าถ้าอยู่ในความว่างไม่ต้องอาศัยยานอนหลับ
ครับ
แล้วคุณมันมีคนถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ เออหนูผิดปกติไหมคะเวลาเข้าถึงความว่างแล้วมันจะหาวนอนตลอดแล้วรู้สึกง่วงเราก็เลยบอกว่าไม่ปกติหรอกมึงก็ปกติเลยล่ะไม่ผิดปกติเพราะมึงนอนเป็นอาชีพเป็นปกติอยู่แล้ว